เพื่อนๆทุกคนรู้กันไหมคะว่าจังหวัดชลบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวและจุดชมวิวมากมายเรามาดู สิบ อันดับสถานที่น่าเที่ยวในชลบุรีกันค่ะ อันดับที่ สิบ เกาะวงอมาตย์ เกาะเล็กๆน่ารักแห่งนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงจากเรื่องเล่าเก่าๆบรรยากาศสงบและไม่พลุกพล่านเท่าไหร่คุณจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสีสันของปะการังและสัตว์น้ำที่น่าทึ่งถ้าเดินลงน้ำควรใส่รองเท้าผ้าใบกันลื่นเพราะบางส่วนของเกาะอาจลื่นๆอันดับที่ เก้า เกาะลอย เกาะลอยสถานที่ที่เหนเหมาะกับการเดินเล่นและถ่ายรูปริวทะเลรอบาเกาะหากคุณอยากจะไปพักผ่อนแบบเงียบๆคุยกันแบบสบายๆที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณไม่ควรพลาดหากคุณว่ายน้ำควรระมัดระวังกระแสน้ำที่บางจุดค่อนข้างแรง อันดับที่ แปด เกาะสีชัง เกาะสีชังมีทั้งความงดงามทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์คุณสามารถเดินเที่ยวรอบๆเกาะดูวิวทะเลสวยๆและเที่ยวชมพระราชวังเก่าหรือจะลองเช่ามอเตอร์ไซค์ขับชมวิวก็สนุกดีอย่าลืมแวะทานอาหารทะเลสดๆที่ข้อควรระวังถนนบางช่วงอาจจะคดเคี้ยวควรขับขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความระมัดระวังอันดับที่ เจ็ด แกรนด์แคนยอน อยากเที่ยวแกรนด์แคนยอนแต่ไม่มีตังบินไปอเมริกาใช่ไหมไม่ต้องห่วงมาแวะที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีกันเถอะที่นี่เหมือนย่อส่วนความยิ่งใหญ่ของแกรนด์แคนยอนมาให้เราได้ชมชมกับแบบใกล้ชิดการเดินทางสะดวกก็สบายแต่ระวังถ่ายรูปใกล้ๆขอบหน้าผาอาจจะได้ภาพสวยแต่ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้พลัดตกนะจะเอาอย่าลืมหน้ารองเท้าที่เดินสบายเพราะเดินไกลหน่อย ข้อควรระวังอย่าลืมทาครีมกันแดดเพราะที่นี่แดดแรง อันดับที่ หก สะพานเลียบชายทะเลชลบุรี สะพานเลียบชายทะเลชลบุรีเป็นที่ที่เหมาะสำหรับเดินเล่นซิลๆดูวิวทะเลพัดมาระลอกระลอกถ่ายรูปให้เหมือนว่าคุณเป็นนางเอกซีรีส์เกาหลีหรือวีรบุรุษจากภาพยนตร์ฮอลลีวูดแต่ก็อย่าลืมตรวจเช็คสภาพอากาศก่อนนะครับถ้าวันนั้นฝนตกหนักแทนที่จะได้ภาพสวยอาจจะได้แค่ภาพตัวเปียกๆอย่าลืมเอากล้องกันน้ำไปด้วยและไม่ควร เดินในช่วงที่มีคลื่นแรง อันดับที่ ห้า พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสน ถ้าคุณรักสัตว์น้ำและอยากเห็นชีวิตใต้ทะเลแบบใกล้ชิดบางแสนคือคำตอบพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่เต็มไปด้วยเหล่าสัตว์ทะเลที่ไม่ว่าจะแมงกะพรุนหรือม้าน้ำก็มาเยือนที่นี่ สถานที่นี้แนะนำให้ไปช่วงเช้าเพราะคนจะไม่เยอะมากจะได้เห็นสัตว์น้ำในอารมณ์ดีแต่ถ้าไปช่วงบ่ายๆอาจจะพบกับฝูงคนที่มาพร้อมกล้องถ่ายรูปและเด็กๆซนๆนิดหน่อยช้อควรระวังระวังกล้องหรือมือถือหล่นนะอย่าถ่ายรูปใต้น้ำถ้าไม่มั่นใจ อันดับที่ สี่ พัทยาดอลฟิลาเรียม พบกับความน่ารักของโลมาและแมวน้ำในพัทยาดอลฟิลาเรียมที่นี่จะให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใกล้ชิดกับสัตว์ทะเลหลากหลายชนิดการแสดงสุดสนุกของโลมาก็ไม่น่าพลาดอย่าลืมเตรียมร่มไปด้วยนะถ้าหากฝนตกไม่ทันตั้งตัว อันดับที่สาม สวนสัตว์เปิดเขาเขียว สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเป็นที่ที่คุณจะได้เห็นสัตว์ต่างๆวิ่งเล่นในพื้นที่กว้างๆไม่ต้องเดินหามองสัตว์ในกรงขนาดเล็กที่นี่มีสัตว์ป่าหลายชนิดเช่นช้างเสือและยีราฟอย่าลืมปิดกระจกรถให้สนิทเวลาขับผ่านกรงสัตว์ อันดับที่สอง ชายหาดบางแสน บางแสนคือชายหาดที่คนเยอะสุดๆแต่ถ้าคุณอยากสัมผัสบรรยากาศทะเลใสๆเล่นน้ำหรือทานอาหารทะเลก็เหมาะมากคุณสามารถเช่าห่วงยางลอยน้ำได้เลยแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์คนเยอะนะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับฝูงชนหลีกเลี่ยงการลงเล่นน้ำในช่วงที่คลื่นแรงอันดับที่หนึ่ง เกาะล้าน เกาะล้านใกล้แค่เอื้อมจากพัทยาแต่นึกว่าตัวเองไปเที่ยวที่ไหนไกลที่มีทะเลสวยงามมากทะเลใสๆและกิจกรรมทางน้ำเยอะมากหากใครอยากหาที่เงียบๆก็ไปนั่งจิบกาแฟริมทะเลหรือถ้าชอบกิจกรรมสุดมันก็สามารถเล่นเจ็ตสกีได้และอย่าลืมทาครีมกันแดดเพราะทะเลร้อนมากหากมีแผลที่ผิวหนังอาจจะเจ็บเวลาว่ายน้ำอย่าลืมติดตามช่องของเราเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะคะ